รัตนา รัตนา รัตนา
อะไรมาโนด
มานี่สิ
ไปทำไม เรียกทำไมเนี่ย
อะไรรู้ไหมเนี่ย
ก็โตโยต้าโคโรล่าอัลติสไง เรียกมาทำไมเนี่ย
นี่ไงมาขายรถเป็นเซลล์ใหม่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ลืมตัวค่ะ
อันนี้รถอะไร
โตโยต้าโคโรล่าอัลติส
เครื่อง
1.6
1.6 เนาะตัว G นะใช่ไหม
ค่ะ
คันนี้สภาพดีนะอันนี้เป็นรถบ้าน 100% เลย
อ๋อ ค่ะ
ไปเปิดเอากับข้าวให้พี่ดิ2จานตั้งโต๊ะรอด้วยเอาไม่ใช่รถบ้านแบบนั้นเหรอ
ไม่ใช่พี่ <laughs>
<laughs> อันนี้โตโยต้าอัลติสนะครับเป็นรถบ้านที่ไม่ใช่แท็กซี่นะฮะย้ำก็คือคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ
แต่เป็นรถเมล์ เอายัง <laughs> ยัง
ไม่ใช่รถเมล์ ไปขึ้นหลังเลยไปมีคนขับให้ไหมวะเนี่ย ครับผม
เอาครับว่าสมัครงานครับเสี่ยบอลพยูมาเนาะครับ
เดี๋ยวเป็นเสียบอลให้ก็ได้มึงนี้ มีความหูเกี่ยวกับรถอยู่วันนี้
นี่พ่อหูเลยครับ
หูจักบนนี้รถยังนี่
อันนี้รถเก๋งครับ
รถเก๋ง
ครับ
บ้านผู้อื่นรถยนต์
เดี๋ยวผมก็ห่วยรถเก๋งไงรถกระบะ
ยี่ห้ออะไรครับอันนี้รถยี่ห้ออะไร
อีซูซุครับ
โตโยต้า
ต่อโตโยต้าโคโรล่าอัลติสอันนี้ผมหย่อก
โตโยต้า ใช อ๋อหยอกรู้หลายรุ่นนี่
แน่ โอ้ยเยอะพี่เยอะ
เยอะนะมีรุ่นอะไรบ้างเอา
แน่นอน รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์
พอมึงรู้แล้ว มาเดี๋ยวเป็นเสี่ยบอลให้วันนี้
นะครับ
มาเข้ามา
ฝากเนื้อฝากตัวครับ
เดี๋ยวให้หนูแนะนำตัวก่อน
เชิญครับเชิญ
ให้หนูแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ เซลล์ใหม่ของ d-car อุบลค่ะ
มาขายรถก่อนเดี๋ยวเพิ่งแนะนำมาขายรถ
เอา เดี๋ยวกลัวคนไม่รู้จัก
ผมจะได้งานมาครับ
มาขายรถกันก่อนคันนี้เนี่ยครับก็คือ Toyota Altis 1.6G พูดย้ำซ้ำหลายรอบแล้วโดยรวมเนี่ยมีอะไรบ้างมีชุดแต่งนะชุดแต่งเป็นล้อเดิมทุกอย่างนี่ยังคงความเดิมอยู่นะความเดิมความสดของตัวรถ
ค่ะ
ใหม่กริบทุกอย่าง
ไฟหน้าใสกริ๊ก
ใช่ครับ
มาพร้อมกับไฟตัดเมฆ
ตัดหมอก
เรียกผิด
มาถึงปุ๊บมึงเล่นเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับเดี๋ยวเรา move ไปดูทางด้านหลังกัน แล้วก็มาถึงด้านท้ายกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ที่มาสมัครงานใหม่มันหายไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังพี่หรือเปล่า
เฮ้ยมันเพิ่งมาวันนี้ช่างมันแม่งมาถึงปุ๊บแม่งโดดงานเลยเรามาดูกับโตโยต้าอัลติสนะครับข้างหลังเป็นก็คือตอนนี้เป็นไฟท้าย LED มาแล้ว มี คาดเอวใช่ไหมถ้าเป็นสีก็จะคาดเอวเป็นโครเมียมนะครับตรงฝาท้าย
อ๋อ ค่ะ
ข้างหลังก็จะมีชุดแต่ง มีสเกิร์ตมาให้นะครับรอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังเรามาดูข้างในกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้
กูว่าอยู่มึงหายไปไหน
ผมเขามาเช็คข้างในครับ
เป็นไงบ้างข้างใน
โอ้กว้างขวางสะอาด
กว้างขวางใช่
พอดีเป็นคนห้วยขวางครับ
เอาเป็นคนห้วยขวางอ๋อ
ไปอยู่คนกรุงเทพเป็นจำนวนมาก
โดนยังอยู่กรุงเทพโดนยัง
โดนแล้วครับ
โดนมากี่ดอก
ประมาณ4ครับเมื่อคืนอะไรไม่ใช่
อ่ะ
คือ
ข้างในก็คือสวยน็อตเดิมไม่ขยับเนี่ยรางน้ำเดิมทุกอย่างเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ทุกอย่างนะฮะ
ครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีแก๊สแต่แก๊สก็เพิ่งตรวจถังแก๊สมาถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ใช่ครับแล้วก็มาดูที่เก็บยางอะไหล่เก็บยางอะไหล่
เอาออก โอ้ยังครบเลย
ครบเลย
ไม่เคยใช้เลยนะเนี่ย
มีอะไรบ้างเนี่ยมียางอะไหล่นะมีแม่แรงถุงเครื่องมือครบนะครับอุปกรณ์ครบข้างหลังนี้ไม่เคยชน คือถ้าชนเนี่ยดูง่าย
ครับ
ครับมันจะไม่ได้อยู่ระยอง
อะไรมันจังหวัด
เอาละไปเราไปดูด้านในกัน
โอ้ยจะเป็นสัวเฉพาะประเด็นเป็นเจ้าของโชว์รูม
นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูทางข้างในกันนะครับว่าจะสวย ขนาดไหน
ในตะวันแดงนะครับ
เอา มาขายรถไม่ได้แท็กซี่
ครับ ไม่ใช่แท็กซี่เหรอ
ไม่ใช่รถบ้าน
เอาผมเห็นแต่คนลาวที่เคยเป็นแท็กซี่
เขาทนไง ทนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องทนเลยนะทนก็คือซ่อมที่ไหนก็ได้
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
อะไรหาง่ายทุกที่ทั่วประเทศ
ค่ะ
ศูนย์เยอะ
ใช่ชาวบ้านก็ทำได้ใครก็ทำได้ทำได้หมดอะโตโยต้าอัลติสซ่อมง่ายอะไรหาง่ายแล้วก็ทนทานใช้อันนี้คันนี้ไปไม่ต้องซ่อมเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับข้างในเป็นไงบ้างครับ
เบาะเป็นเบาะหนังค่ะด้านในก็จะคอนโซลก็จะแต่งเป็นสองสี two-tone
อืมครับผม
ดูแล้วสะอาดตา แล้วก็เพิ่มสีไม้ขึ้นมาก็จะทำให้ดูเพิ่มความหรูค่ะ
สวยเนาะ อ๋อ ตัดความหรูด้วยลายไม้ใช่ครับคันนี้เบาะเนียนทุกอย่างทุกอย่างเนียนกริบหมดเลยกระจกออโต้อะไรใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับคันนี้แล้วเราไปดูหน้าด้านกัน
ใช่ ค่ะ ด้านหน้า
ด้านหน้า
อ๋ออันนี้เป็นไงบ้างสภาพเป็นไงบ้าง
โอ้โหสวยมากพี่อันนี้คือเครื่องเดิม
ครับ
1.6
ครับ
เป็นระบบ VVTi
ครับ
ไม่สงสัยแล้วว่าคืออะไร
รู้ไหมว่า VVTi เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ก็อ่านตรงนี้
<laughs> VVTi เนี่ยระบบ VVTi มันจะเป็นระบบวาล์วแปรผันส่วนถ้าเป็น
ครับ
อ๋อ
Honda นะครับจะเรียกว่า VTEC
อ๋อ
ประมาณนี้นะก็คือจะมี VTEC กับ VVTi
ค่ะ
ครับ
วาล์วแปรผันถ้าเกิดว่าอยากรู้ค่อยไปเจาะเอาอีกทีหนึ่ง
อืม
โดยรวมนะ
โดยรวมเป็นไงบ้างครับคันนี้
ดูจากคานนะฮะอันนี้คือคนที่ดูไม่เป็นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ก็ดูไม่เป็นแต่พูดได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ดูจากคานเดิม
อ๋อ คันเดิม
ตัวน็อตเดิมอยู่ที่เดิมครบห้องเครื่องสะอาด
ครับ
สวยงามมากครับคันนี้
สะอาดครับเพิ่งเช็ดมาเมื่อเช้าครับ
อ๋อเจ้าของรถเขาก็ดูแลมาดีเราแค่ปัดฝุ่นนิดหน่อย
ครับ อ๋อ อ๋ออ่ะ
ไอ้อันนี้เป็นรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้คือน็อตเดิมไม่ขยับนะครับ
ครับ
ค่ะ
น็อตเดิมถ้าเกิดว่าสีตรงนี้เงา
ครับ
ให้สันนิษฐานว่ารถชนมาหรือเกิดอุบัติเหตุมา
อืม
ถ้าสีด้านเนี่ยเป็นตัวรถเดิม
อ๋อ
อ๋อ
ตัวรถเดิมเนี่ยจะมีข้างนอกข้างนอกจะเงา
ครับ
ค่ะ
ข้างในจะด้านครับ
จะด้าน
ค่ะ
เพราะว่าเขากลัวเปลืองสีกลัวเปลืองแลกเกอร์ เขาก็เลยไม่พ่นมาให้
ใช่ จะเงาไปทำไมไม่มีใครเห็นเออ
อ๋อเงาเป็นไม่เห็นอันนี้ครับก็คือทุกอย่างเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดทุกอย่างน็อตเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมอย่าไปคุยราคากันน้องกุ้งครับคันนี้ Toyota Altis 1.6G
ค่ะ
ราคากี่บาทครับผม
ราคา 249,000 บาทค่ะ
ใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับ 249,000 บาท ออกรถ
ฟรีดาวน์ค่ะวันนี้ออกรถ0 บาทค่ะ
0 บาทฟรีดาวน์
ค่ะ ค่ะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการต่างๆค่ะ
แล้ว
อย่างนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่
ผ่อนเดือนประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ
โอ้ย
ถูกนะ
ถูกมากเลย
ตกวันละ100 กว่าบาท
ครับ
100 กว่าบาทเนี่ย
ได้กินเบียร์ มาละ2 ขวดก็ซื้อได้แล้วแบบนี้
ใช่ปกติถ้ากิน3 ขวดใช่ไหม
ใช่
ก็เหลือไปกินขวดเดียว
ใช่
อีก2 ขวดเก็บมาผ่อนรถ สบาย
<laughs> ได้สบาย
อยู่ยาวสบาย
จัดให้ได้หมด
ติดเงื่อนไขติดอะไรมาคุยกันน้องกุ้งออกได้กี่อาชีพทุกอาชีพไหม
ค่ะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะจะเป็นชาวนาข้าราชการบุคคลธรรมดาออกได้หมดค่ะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะอยู่ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็ติดต่อทาง YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
และก่อนจากกันไปในวันนี้
ครับ
ผมมีคำคมที่จะมาบอกครับ
อือฮึ
มีด สวัสดีครับ
แต่พ่อก็จะเป็นเจ้าของโชว์รูม
คมมาก